แล้ว ข้าวหอม สตีฟเก่นศักดิ์มวยไทย โอ้ย วันนี้วันนี้เบี้ยเลี้ยงเป็นดอลลาร์นะครับเป็นดอลลาร์วันนี้เป็นดอลลาร์ดอลลาร์ ยู เอส อ่าวันนี้ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายเป็นเงินบาทนะ อ่า วันนี้จ่ายเป็นดอลลาร์จ่ายเป็นดอลลาร์วันนี้ค่าตัวค่าตัวซ้อมมวยจ่ายเป็นดอลลาร์ ค่าตัวซ้อมมวยจ่ายเป็นดอลลาร์วันนี้ เออ เออ แต่ชื่อมวยยังไม่มีนะเดี๋ยวให้รอครูมาศก่อนรอครูมาศตั้งก่อน ครูทิ้งครูทิ้งอย่าเป็นคนประกบ ประกบส่องกล้องให้ อ่าจัดให้ครูทิ้งอย่าเป็นคนจัด ประกบหาคู่ให้เดี๋ยวให้ครูมาศตั้งชื่อ วันนี้ค่าซ้อม รับเป็นเงินดอลลาร์ ยู เอส นะครับ อ่าอ่าเล่นลมไปปั๊บเล่นลมอยู่ข้างหลังอ่ะเล่นลมไปเออเล่นอยู่แถวนั้นแหละ อ่าเดี๋ยวดูน้องข้าวหอมกัน โอ้โหสายขวา โอ้ยเขาโอ้ย โอ้ยดีเตะสองทีมั้ง โอ้ย อ่า โอ้ย โอ้ยดีเตะสวยเตะสวยโอ้ยเข่าสวยโอ้ย เราพักกันก่อน ถีมึงแรง เออโอ้ เออเออเออเหงื่อกำลังออกปั๊บเออเดี๋ยวเตะเป้าครู เออ แล่แล่แล่ เมื่อจะตกเลยเมื่อจะตกเลย น้องน้องหมูหินครับน้องสาวหมูหิน อ่าน้องสาวหมูหิน น้องสาวหมูหิน วันนี้ค่าตัวซ้อมมวยจ่ายเป็นดอลลาร์นะครับ อ่าจ่ายเป็นดอลลาร์วันนี้ อ่ะ เบรก
For me, not her.
หมดแรง
Big break for me.
หมดแรงแล้ว
หมดแล้ว
หมดแรง
Just one minute.
เหนื่อยยัง ข้าวหอม เหนื่อยยัง อ่ะอ่ะ ต่อยมวยนะ ต่อยนะซ้อมแล้วต้องต่อยนะเดี๋ยวกูทิ้งหารายการให้ต่อยครูม่านให้ต่อย ครูม่านให้ต่อย ต่อยต่อยต่อย
ปั๊มปัน
อ่าวันนี้เตะคูรันวันนี้เตะคูรัน
หนึ่งสอง
เออ
ปั๊มปั๊มเอ้ปั๊มเสียบเอา
เตะคูรันเตะคูรัน ซ้อมกับทุกคนครับซ้อมกับทุกคนเนี่ยแล้ว อ่าดึงแล้วเอาดิ อ้าวก้าวโอ้ยขาไหนขาไหนขาไหนขาหลัง เออขาไหนข้างหลังอ่ะขาที่อยู่ข้างหลังอ่ะ อ่าอ่าเขาเตะแล้วอ้าว อ้าวเขาเตะเอาเตะก้าวมาเตะเอออย่างนั้นแหละ เอาเลย
เอาดึง
ก้าวมาเตะเออดูเป้าด้วยเอาเลย เอาเลย เออ เออดีเลย
เอาปันตับซ้ายยาว ตับซ้ายยาวตับไปอ่าทีบ ทีบไปเต้ตับไปโอ้ย
โอ้ยไม่เจ็บแข้งแล้วไป เตะทุกวันเตะทุกวันไม่เจ็บเลยโอ้ยเตะ เออไม่แข็งอันนี้แข็งอยู่โอ้ยแสดงว่ากระดูกแข็งโป๊ก โอ้ยกระดูกแข็งโป๊กเลยเตะทุกวัน
เจ็บนิดเดียวนะ
เจ็บป่ะ
ขยับมาตับขยับโอ้ยเข้าของ สิบทิ้ง
เพชรเล่นอะไรยังเพชรเพชร เร็ว เอาให้ถึงนะ
สี่ ห้า
ขย่งขึ้นบิดเอวหน่อยเร็ว
เจ็ด
เออ เออ
เก้า
เออ
สิบ
เอาดึงเอาดึงเอาอีกข้างหนึ่ง
มวยโยกไว้โยกไว้
ข้างหนึ่งเราดึงอีกสิบทีนะ อ่าเริ่ม แรงบิดเอวไปขย่งขึ้น
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เอาเดี๋ยว การมวยลองดึงลองดึงสิบทีนะดึงให้สวยนะดึงขาหลังก่อนดึงก่อนเออแล้วก็ก้าวมาอ้าวยังไม่นับยังไม่นับยังไม่นับอ้าวหลักดีอ้าวเร็วอ้าวเร็วอ้าวสิบที ปึ๊บ ปั๊บหนึ่งโยกไว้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 เออโยกไว้ ปึ๊บปั๊บสองเออโยกไว้โยกไว้โยกไว้ ปึ๊บ สามดี โยกไว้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 เออเร็ว ปึ๊บปั๊บสี่ดี โยกไว้โยกไว้โยกไว้ ปึ๊บปั๊บเออสวยสวยทีนี้สวยเร็วห้าแล้วเร็วปึ๊บ หกดีก้าวมาเตะลึกดีดีดีเร็วตอนเตะเร็วเร็วปึ๊บเจ็ดปั๊บดีอย่าให้โดนโยกไปมือลงด้วยมือลงด้วยเอามือลงด้วยเร็วเร็วเจ็ดแล้วปึ๊บ แปดเจ็ดแล้ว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 เออปึ๊บโอ้โหไม่เป็นไรเร็วเร็วยืนดิ เจ็ดแล้วเจ็ดอ้าวดึงให้ล้นดึงให้พ้นอ้าวอ้าวอ้าวปั๊บแปดดีเลย เลย เออเออ ปึ๊บ ปั๊บเก้าอีกทีนึงอีกทีนึงให้สวยนะเร็วเร็วอย่าเพิ่งดิเออเขายังไม่เตะเลยอย่าเพิ่งดึงเออเออมามาปั๊บดี ดีพักพัก เออดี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 